กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดีตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว ยังอยู่บ้านนาโมงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้กลับซ้ำมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องไส้พี่น้องมื้อนี้ เรื่องไส้ใหญ่กับไส้อ่อน เอาเว้าได้ไหมเลย เรื่องไส้ใหญ่กับไส้อ่อนนะ เมียน่ะอยากซี้น ผัวน่ะอยากไส้พี่น้องเอ้ย ก็เลยผิดกันมื้อเช้านี่ ผัวบ่สั่งซี้นให้กิน
สบายดีพี่น้อง
ผัวสั่งแต่ไส้ ฮู้อยู่ว่าเมียบ่มักไส้ ยังสั่งแต่ไส้ สั่งก็บ่ได้สั่งธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย สั่งอย่างละโล จักสั่งมาหยังกะดะกะด้อ โลหนึ่งกินเทื่อเดียวก็เบื่อเลย โลหนึ่งได้นำเจ้านะ
กะโลหนึ่ง
อ่ะ กะโลหนึ่ง เจ้าก็สั่งมาหยังกะดะกะด้อ ฮอดสองปิ้งได้บักละหลาย
มันสิหลายใช่นี่เนี่ย
โอ้ย
ตอนนี้ก็สิว่าหลาย
กินอันเทื่อหนึ่งก็เบื่อเลย
โอ้ย หน่อยเดียวนี่ โลเดียว
ไผสิไปกินกะดะกะด้อ ก็สั่งซี้นโลหนึ่ง ไส้โลหนึ่ง ให้เมียกินนำตะวา เป็นตาเสาะ เว้ามาแล้วเป็นตาหึนพี่น้อง อยากหนีปะคนเด้พี่น้องเอ้ย หนีไปอยู่ไกลๆ บ่ให้ไผเห็นหน้า หนีไปอยู่กับลูกสองคนพี่น้อง คือสิมีแฮง คือสิส่วงสิเบา กะฮู้อยู่ว่าเมียบ่มักไส้ กะสั่งซี้นนั่นน้อยหนึ่ง พอได้ตื่มกับไส้
โอ้ย
อันนี้สั่งแต่ไส้ กะฮู้อยู่ว่าเมียปวดฮาก มาเห็นไส้นี่แฮงกะปวดฮาก
เว้านะ เจ้านั่น
ความอีตนสงสารเมียน่ะบ่มีเลย
เจ้านั่น
ป้าพี่น้องเอ้ย มีคนแกล้งเนาะ มานอนอยู่บ่อนหญ้าพี่น้อง ค่ะ กำลังต้มไส้พี่น้องเอ้ย ถ่าต้มไส้ โอ้ย เรื่องไส้นี่บ่แล้วพี่น้อง ยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่ เขาสิได้เว้าเรื่องไส้ โอ้ย เจ้าโคแอร์เด้อ ชอบไหม เปล่า ไอ้สัตว์ ขอโทษนะพี่น้อง
มีใหญ่มากเลย
มันจะหึงนะ มาอย่าหยอกไงเลยเป็นอะไรมันอยาก
เห็นแล้ว
ใส่ 2 โลมันสิกินเบิดบ่ มันสิกินเบิดบ่ใส่ว่าอะไรภาษาก็สิเกิดไม่สมบูรณ์แล้วดอกใส่เนี่ย ซื้อเขาใส่ยังเขา2-3 โลสิกินเบิด อะไรนะมีอะไร สบายดีพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องอยากใส่ของ2 โล เออคือสิเป็นเผาอันเบิ่งในโทรศัพท์มันขึ้นเลยนะมันเป็นอยากเลยมันสิกินมา2 โลสิเบิ่งได้โลหนึ่งเลยสิเมิดอยู่บ่ซื้อมาให้มันเอ้ยอย่าเฮ็ดก็ ข่อยสิซื้อมาให้เจ้าอีก3 โลใส่มึงจะบอกอีแม่ก่อนสั่งใส่อีก3 โล แกจะเสีย โอ้ยเอ้ย กูสิตายแล้ว ทำไมถึงทำกับคนท้องแบบนี้สัตว์ เออเออเจ็บอีหลี กูเจ็บอีหลีมึงเห็นแน่นะ เอออย่าเฮ็ด ตายเจ็บอะไร จะอยู่กับใคร มีเมถาว่าแล้วโอ๊ยประสาทกูแล้ว เศร้าแต่มึงจะสื่อสายไม่จักเถื่อ สิผิดเออสิผิดน้องสิผิด ไอ้เด็กอยากใส่แห้งจะสิตาย โอ้ โอ้ยถือท้อง
ขึ้นดิ
กูลูกไก่นะกูออกลูกแล้วมึงเจอของดีเหรอ โอ้ย เออ อีปอบมึงไงเนาะ เรื่องใส่ เมื่อยนั่นเลยเบิ่งแม่ตกใส่จ้ะนะ
แม่
เมื่อยเลยพี่น้อง ยังลูกจะถ่ายคลิปบอกพอแล้วพอแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยน้ำเบาไก่เลย
แม่
หยอกกันจะเจ็บท้องนะหยอกกันแห้งแต่โอ้มี่ มี่
แดดนี่
พ่อเจ้าอยากใส่บ่ลูก พ่อเจ้าอยากใส่แห้งบ่ลูกบ่จนพี่ทันแม่บ่มื้อเช้านี่
กินยัง
พ่อจะออกไปนอกบ่มื้อเช้านี่ บ่ลูก เอาว่าสิย่างเมื่อเนาะมีเนาะพ่อมึงอยากใส่แห้งเนาะ
ไม่ใช่เราไปใส่
พี่น้องเอ้ยเว้าพื้น ผัวน่ะสั่งใส่2 โลเมียเราว่าเออ คือบ่เอาซีนในโลนึง แล้วเรื่องน่ะบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิกินใส่เมื่อทอด2 โลพู้น แล้วเพิ่นฮ้ายว่าเออ ค่าไส้นะ 100,000 นะกะยาก เพิ่นว่าแนวนี้ แล้วดาวเรืองว่า เออ บ่แม่นว่ายาก อันสิกินหมดอยู่บ่ เพราะว่ากินคาบเดียวเนาะ ปกติอาหารเมนูแบบเก่าเด้พี่น้อง กินคาบเดียวนะ เฮาก็สิเบื่อแหละเนาะ ก็เลยว่าให้เพิ่นสั่งซี้นนำ เพราะว่าลูกนะบ่กินไส้ ดาวเรืองว่าแนวนี้ แล้วเพิ่นก็ฮ้าย เพิ่นน่ะคือบ่บอกซะว่าให้สั่งซี้น ดาวเรืองน่ะบอกแล้ว เพิ่นคือสิหูกายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังต้มไส้อยู่พี่น้อง เว้ามาแล้วหึนนี่แหละพี่น้อง ประสาทสิขึ้นนี่แหละ ดาวเรืองกะ นี่พ่อไก่เป็นหยัง พ่อไก่ ถามเจ้านะ เว้าความจริงมาโลด บ่ต้องตั๋ว พ่อไก่อยากกินไส้บ่ สามีเราเว้าแล้ว
แล้วก็หาย
เรากินไส้แล้วเราก็หาย แล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้ แล้วเราออกไปนอกบ่
ท้องเจ้า
เราแกงกระเป๋าใส่ท้องแม่
เออ แต่ว่าบ่ถึกท้อง
แต่มันบ่ถึกท้อง แล้วเราเฮ็ดอะไรบัดนี้
เอาประตูดัง
บอกป้าลุง เอาประตูดัง แล้วเราเฮ็ดอะไรอีก เว้ามาเนาะ
แล้วก็ไป
แต่เราออกไปนอกบ่ลูก เราออกไปนอกแล้ว แล้วเราใส่เฮาย่างเมือบ่บัดนี้ เราใส่เฮาย่างเมือเนาะ มื้อเช้านี้เนาะ
นะ เฮาจะมีนี่ทำอะไร
ต้มไส้พี่น้อง มีแต่เรื่องใสๆ มื้อนี้ กำลังโพดพี่น้องเอ้ย ต้มไส้ อาหารโปรดของบ่าวไก่ ต้มให้มันเปื่อยพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาปิ้งอีก
บัด ปิ้งไหมลูก
อันนี้ก็สิเป็นตำ โอ้ย ตำค่อยๆ นะ กูว่าเหี่ยวมือเลย ตำหัวสิไคใส่อันผักเทียมพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาเอือบกับไส้แล้วเฮาก็ปิ้งบัดนี้ อ้า เจ้าคือหล่อแท้มื้อนี้
ก็สดแล้วเนาะ
หน้าขาวๆ มื้อนี้ บ่ หน้าเจ้าขาวอีหลีเนาะ มีเนาะ มีหน้าพอมันขาวๆ เนาะ อีมีมันยังขาว มีไปตัก
ป่ามาเนี่ย
บ่ มีไปตักน้ำเย็นให้แม่นะ แม่อยากด้วย ตักน้ำเย็นนี่แหละ สิเป็นวิน ไปคนงาม โอ้ย ค่อยๆ ติแหละ
เจ้าย่องหาเขาหล่อเนาะ
นี่เจ้ากระตำซื่อๆ นี่
เขินเลยเนาะ
เขินเพราะว่าอันหัวสิไคสิหมดโคก หมายขี้ข้านซอยใหม่เด้นี่ เออ เขาว่าอยู่ข่อยตำหยังเฮ้ย อันนี้นะ แท้นะข่อยซอยนะ แล้วมันตำกับเขียงนะ ข่อยลืมขืด หางมาแต่เฮือนพู้นอันนี้นะ ตำมาแต่เฮือนพู้น กำลังโพดพี่น้อง เมื่อยนำเด้ ผัวอยากใส่ เมียอยากซี้นนี่
แล้วมากินได้ไหมซี้นนะ
มักคนละแบบ เซาอยากเลย ผัวเว้าหลายบ่อยากละ ผัวเว้าหลายเลยเมียแบบมันหมดกำลังใจแล้วมันบ่อยากแล้ว <laughs> <laughs> มันเศร้าอยากแล้วได้บาดนี้ <laughs> โอ้ย เผาตำนะ เอาคือตำแหลกๆ กว่านี้ติเฮ้ย
พอ พอละ
มันคือบ่ได้แหลกอันนี้นะ มันก็บ่ติดกับอันนั้นแหละ
แหลกเลยนะ
แหลกนะ สิตำอีก บ่แหลกอันนี้นะ เอือบแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองเป็นคนเอือบเอง สงสัยคือสิเค็มพี่น้องเอ้ย อยากเค็มๆ หน่อยหนึ่งเลยเฮ้ย ต้มฮากยาพี่น้องเอ้ย ต้มฮากยานี่ต้มอยู่คู่มื้อ กินแซ่บกินนัวฮากยานี่ เอ้ย จังพ่อจังใจบ่ดีมื้อนี่ บ่ทันได้กินฮากยาเนาะ คืดอยู่ คันได้กินแต่เช้านี่ โอ้ย ส่วงแล้วแล้ว ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็จึงสิมาปิ้งบาดนี้ พอดีถ่าอันน้ำฮากยาบ่าวไก่เพิ่นสุก ย่าเฮาก็ขายเพอคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขายเพอขายปิ้งเพิ่นคือเก่า
สบายดีป่ะลุง
ว่านี่ก็ค่ำแล้วก็ยังมีคนมาถามซื้ออยู่นะคะ
ไม่ใช่
เขาเจ้ามักปิ้งเอ็นอีแม่แฮง คนมาถามซื้ออยู่
ไปลูก ซื้อมา
ฮะ
ซื้อมาหน่อย
เนี่ย
ไปซื้อมาใส่อีกแล้วอันนี้นะ ซื้อมาอีกแล้ว
โอ้นะ แต่มือพุ่นละใบจนเหี่ยว ใบจนเน่า
บ่ น้ำน้ำเจ้านะ
เออ ซื้อมาแต่มือพุ่นละ
ป้า ซื้อสามสี่ชุดพู้ ป้า เฮ้ย เจ้าคือมากระดักกระดอแท้ มันไปซื้อมื้อเช้านี่บ่ เมื่อยนำคนติดฮากยานี่พี่น้องเอ้ย เฮายังอยู่นาโมงพี่น้อง เฮาภายในเมือประมาณมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าทางนั้นกะคล้องแล้วพี่น้อง คิดฮอดแม่เฒ่าละ แม่เฒ่าก็บ่มีผู้เว้าผู้ลมผู้ปากนำ เพิ่นก็เฮ็ดสวนเลี้ยงปลาตามประสาเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
ว่ากว่ากันมันก็เข้าเพื่อนแล้วนะ
เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้สิได้ลาก็เด้อพี่น้อง
20 บาทอยู่ค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สบายดี